แต่ว่ามันขึ้นมาใหม่ๆนี่อ่อนช่วย
อืม อืมเอาไปกินกับตำบักหุ่งเก็บไปล้มไปล้างกินกับตำบักหุ่ง
อืม
ล้มดอกดอก บูฮูแล้วเจ้าของบ้านว่ามาเก็บ neighbor สร้างละ
เนเนเบอร์สั่งแล้ว
เจ้าของสั่ง ผักเหลี่ยมบานไอนุยอดใหญ่ให้ใหญ่ว่า
ตู้บ้านเจ้าไงเหรอตู้ ที่บ้านเจ้าไงเหรอโอ๊ยหนาววะ ไอ้สมอะ พาดี้มันเงียบแต่กูเป็นหัวซกนะ วายแตก ใส่ฟีเซอร์นะเพราะมันยังน้ำอย่างแดงๆย้อยออกมา
โอ้มันอันนั้นแน่มันเป็นน้ำก้อนมันบ่
เออ เก่งโคตร โชว์คนพวกคนที่นางมาย่านได้กินเหล้า
สลัดเนี่ย
ไปสุกกับเซฟเซฟ
อือฮึ เขามากินตับกับมะฮุ่ง
อืม
อันนี้มันก็กินได้วันนี้ดอกมันนี่
ได้ ใบมันกินได้มันกระโดดมันก็กินได้จริงๆอืม
แม่นวะ โอ้ย เก็บไปละลายลมตำมะฮุ่ง
จะต่ำแซ่บบ่
บ่ บ่แซ่บ ตัวนี้ตำแซ่บไปตัวนี้ตำแซ่บ
อืมเขาคนบ่อยากไปเดี๋ยวเขาต่ำบ่เสียบได้หง
เฮ็ดตัวนี้วะเดี๋ยวจังได้บอกเราตำ
นางซีมันนางบ่ต่ำ
โอ้ย
โทษแหละ นาตาลี บ่บ่เด้อบ่ฮอดดอกไม้มานี่ไง บ่เด้อบ่ฮอดดอกไม้มานี่